ขอบคุณนะครับคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มเจสดีตาสมเกาหลีตังกุยจับ โอ้ยพร้อมด้วยสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบคุณครับ
เอาครับจับในแล้วครับพิชิตสิงห์ครับเดี๋ยวดูตีได้ไม่ได้ครับ มีหมัดนำเป็นใบเบิกทางด้วยนะครับนี่สับขากระโดดสับขาถีบซะเลยครับ โชว์ต่างชาติซะหน่อยเจอแข้งซ้ายมา ลุยแล้วครับลุยแล้วครับแทงซ้ายลุยหนักแล้วครับตีเข่าขวา
ช้าไม่ได้แล้วนะครับ ทีมมุมบอกว่าต้องเปิดเกมแล้วครับพิชิตสิงห์ไปดูจังหวะ2ยกนี่ทำให้สายโลหิตนี่ได้จังหวะโชว์ก่อนนะครับ แข้งขวาของสายโลหิตครับพิชิตสิงห์อาศัยรูปร่างโดนล้วงท้อง ดูเพลงเข่าครับตีเจ็บไม่เจ็บล็อกแล้วตีได้ไหมเริ่มจะตีได้แต่ว่าแหมมันดูครับมันใกล้เชือกไปนิดนึงสายโลหิตแกรวบไว้ก่อนครับ
นี่ครับ โอ้โหดู มาถือว่าเป็นมวยอาวุธเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับมาฝ่ายแดงจอมฝีมืออยู่แล้วครับน้ำเงินมวยเข่าแต่ว่าดูครับอาวุธหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปคว้าเขาอย่างเดียวมามีหมัดนำไปก่อนด้วยเอาในจับได้จับได้ตีได้ไหมยังตีไม่ถนัดกรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อน
แม่แล้วแกโหนไว้เลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่ของสายโลหิต เดินเข้าไปต่อครับพิชิตสิงห์ครับเจอโดนถีบไว้ก่อนถีบไว้ทีหมัดขวาหมัดซ้ายเตะเจาะล่างครับมาแบบ1 2 3เลยแหละครับสายโลหิต
มาทีมาเป็นชุดเลยครับอาวุธแกเยอะครับสายโลหิต แต่ถ้าเจอเสียบแรงๆก็ไม่แน่เหมือนกันครับต้องทำให้สายโลหิตอ้าวเอาละครับมาถ้าทำให้สายโลหิตเริ่มจะเจ็บได้ก็ไม่แน่เหมือนกันเริ่มจะยกได้แล้วครับพิชิตสิงห์ครับ
นี่ครับมาเขาบอกนอกของแดงครับในของน้ำเงินครับมาถึงตรงนี้มันครึ่งทางของเกมครับดูมาเครื่องชักติดเริ่มจะตีได้แล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่ายังพลิ้วอยู่สายโลหิต มาถีบสกัดเอาไว้ครับ นี่ครับ ในเริ่มตีเอา มาในกดแขนไล่แขนสู้กันอยู่มา เอา มาคุณเอก
โอ้เชื่อเหลือเกินครับคู่นี้ไม่มีตลบเดียวครับ เดินเข้าไปพิชิตสิงห์เริ่มจะได้ใจครับเริ่มจะมีเสียงเฮขึ้นมาแล้วครับวงในของเขาครับปล่อยหมัดเข้าไป แทงไม่แทงแทงขวาตีคืนเหมือนกันสายโลหิตแทงขวาแทงขวาโอ้โหโดนมา2ขึ้นไป1ครับ
อ้าว
เอาแล้วพยายามเนี่ยครับ กดเอาไว้ไม่ให้ตีครับสายโลหิต
ว่าอนาคตเริ่มจะไม่ค่อยดีเกมไปเริ่มจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับสายโลหิต เจอความยาวโอ้โหแข้งไปก่อนโอ้แล้วพิชิตสิงห์แกชกแล้วก็แม่แกตัวแกดูเหมือนใหญ่ขึ้นนะครับพี่บอล
<laughs> หมดยกที่3มาพักหายใจหายคอแป๊บหนึ่งครับขอบคุณสยามคูโบต้านะครับ45 ปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตบริษัทยัวซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับยัวซ่าแบตเตอรี่ขอขอบพระคุณครับ
โอ้ยกที่แล้วได้เข่ากระชุ่มกระชวยเลยครับพิชิตสิงห์ครับ ยก4พยายามเดินลุยครับ สายโลหิตแข้งซ้ายต่อยหมัด พิชิตสิงห์ขยับขึ้นเหมือนกันครับศอกงัดเข้าไปก่อนตีเข่าขวามาครับสายโลหิต
อย่างที่ผมได้เรียนไปครับคู่แรกที่รอคอยครับศึกเพชรยินดีไม่เคยสร้างความผิดหวังเอามาโดนหมัดโดนหมัดโดนหมัดอย่าซึมนะครับแต่ว่าในนี่แหละครับโอ้ในมาวงในตีได้ไหมเอายังตีไม่ได้ใกล้เชือกกรรมการแยกก่อนครับยกนี้ยังน่าสนใจครับ
ดูครับแค่คู่เปิดหัวมันกี่ตลบไปโอ้โหจับโอ้โหเหนียวไว้แบบนี้นี่ครับมายังเอาตัวรอดไปได้ครับไม่ต้องห่วงสายโลหิต สายเลือดดีสายเลือดดีโอ้โหแต่ว่าโอ้โหเม็ดโอ้โห2 เม็ดแล้ว3 เม็ด4 เม็ดคุณเอกคุณเอกอย่าเพิ่งคุณเอกดู
โอ้โหตีไม่เลี้ยงแล้วครับอยู่ไม่อยู่แล้วครับชุดนี้ครับชุดนี้ครับโอ้ยเข้าเบรกซะน่ากลัวเลยครับกาปิดบัญชีเลยครับเข้าวงในกระซวกเข้าไปต้านอยู่ไม่อยู่สายโลหิตไหวไม่ไหวแทงขวาพิชิตสิงห์ครับไม่พูดไม่จาแล้วครับตอนนี้ครับไม่พูดไม่จากับใครครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับเอาต่อยหมัดมีหือมีอือขึ้นมา แทงขวาเข้าไปครับ โอ้โห พายุเข้าซะแล้ว
ว่าแกลากไปตีเลยครับกับเอาฟื้นเอามาเร่งเยอะเร่งเยอะเหมือนกันตอนนี้สายโลหิตบวกกันแล้วครับว่าคู่นี้เอาเจียนไปเจียนอยู่เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับคว้าในได้ตี มาแกพอคว้าในได้นี่แกตีคนเดียวเลยครับ
โอ้โห นี่ครับมาโอ้ย โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับโดนไปหลายขนาดครับ โอ้กรรมการชนินโบกมือยุติการชกไปในยกที่4เลยครับ เกมจบครับที่1นาที58วินาทีในยกที่4ครับ นี่ผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยโอ้โหหลายตลบจริงๆครับคู่แรกคู่เปิดหัว โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับพิชิตสิงห์น่ารักครับเข้าไปขอโทษขอโพยเพื่อนนะครับ นี่แหละครับจุดเปลี่ยนมันนี่ โอ้โหรับเข่าไปหลายขนาดครับน่าแต่ว่าก็ฮึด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  โอ้โหแต่ว่ามาไปโดนหมัดตัดลำตัวไปอีกทีหนึ่ง โอ้อยู่ยากเลยครับนี่แหละครับไม่ไหวจริงๆครับโดนเยอะโดนเยอะมากครับสายโลหิต โอ้หัวใจ หัวใจนี่ 100% อยู่แล้วแต่ว่านี่ครับ วันนี้เสียเปรียบรูปร่างด้วยครับโอ้โห